รื่องเขียนมันมีอยู่สองประเทศ ประเทศที่ทำเก่งก็คือเยอรมันสองก็คือญี่ปุ่นปากกานะ ball ball pen ball pen จะเป็นพวกนี้เนี่ย ball pen เห็นไหมมันไม่ติดเห็นป่ะครั้งแรกมันไม่ติดเพราะสีมันเป็นสีน้ำเงินเห็นไหมสีมันไม่เหมือนกันแต่สีมันสีมันจะแห้งอะบอลอันนี้คือ ball pen ก็คือปากกาลูกลื่น แต่ว่าวุ้นชอบเล่นปากกาเจล ปากกาเจลมันทำให้น้ำหมึกมันมีมิติมากกว่าชอบเลยชอบปากกาเจลมากกว่าปากกาเจลมีเมื่อกี้เมื่อก่อนเมื่อก่อนหน้านี้ก็ซื้อนี่ไงควอนตัมน้ำหมึกมันจะมีมิติกว่าหน่อย มีเยอะปากกาแล้วก็นี่ก็เป็นปากกาเจลอันนี้ปากกาเจลราคาถูก พอราคาถูกหัวมันเป็นอย่างนี้เห็นไหมเห็นปะหัวมันจะเป็นนี้นี่คือปากการาคาถูกหัวมันจะเป็นแบบนี้นี่ปากกาหัวราคาแพงเห็นไหมหัวราคาแพงเนี่ยปากกาที่มันแพง เห็นไหมนี่ราคาถูกหัวมันจะแตกๆหน่อยในราคาที่ไม่แรงไม่แพงมากปักตะกร้าวางพิกัดไว้แล้ว คลิก